สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านนะครับที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมทั้งใหม่และเก่าเลยนะครับ วันนี้ก็พบกันนะครับในทุกๆวันนะครับพี่ๆกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านแบ่งปันพระเครื่องนะครับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องนะครับให้แอดไลน์หรือเพิ่มไลน์ของเราที่หน้าจอเลยนะครับ 0817941656 นะครับ พระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆแล้วก็ยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับมาแบ่งปันทุกๆวันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆเพิ่มองค์ละ20 บาทแต่ก็แนะนำหน่อยนะครับพี่ๆขอท่านที่มีเวลารับสายหรือสะดวกรับจริงๆนะครับพี่ๆเพราะว่าไปรษณีย์เขาถ้าเกิดโทรไปไม่รับจะตีกลับนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ แนะนำให้โอนกันนะครับพี่ๆจะสะดวกมากๆเลยนะครับเพราะว่าได้รับของแน่นอนนะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับพี่ๆจัดส่งไปรษณีย์กลับมาเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับพี่ๆหลังจากหยุดมาหลายวันนะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆวันนี้นะครับฝากมารับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจนะครับวันนี้มีพระเครื่องสวยๆมากมายนะครับเหรียญรูปหล่อพระเนื้อผงเก่าๆนะครับห้ามพลาดรับชมกันเลยนะครับ EP นี้นะครับผม องค์แรกของเราจะเป็นรูปหล่อครูบาศรีวิชัยได้กระไหลทองเลื่อมพลาสติกเก่าด้วยนะพี่ๆปีหนึ่งกว่าปกติเราจะเห็นเป็นนมดำนะพี่ๆอันนี้กระไหลทองพบเจอน้อยนี่อยู่ในพลาสติกเก่าเลยน่าจะประมาณ12หรือ15นะครับพี่ๆพิธีใหญ่นะครับนี่ปลุกเสกนะครับครูบาศรีวิชัยกับพวกสายเหนือพวก หลวงพ่อเกษมพวกอะไรนะครับโอ้โหเกจิปลุกเสกเยอะปุโตะพวกอะไรต้องปลุกเสกแน่นอนนี่สวยพี่ๆดูเรื่องวินเทจเลยนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมานะครับรูปหล่อปั๊มครูบาศรีวิชัยรุ่นนิยมเลยนะครับนี่วินเทจแบบบ้านๆแล้วก็สภาพสวยเลยนะครับผมกระไหลทองแบบแชมป์ๆนะครับอันนี้ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับนี่สวยมากๆนะครับพี่ๆนานๆจะได้มานะครับผมองค์ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะ24กว่าพี่ๆองค์นี้ยาขัดเดิมๆเป็นพิมพ์คล้ายๆพวกหน้านกคู่พวกอะไรหน้านิยมเลย ที่เราเคยได้กันมาบ่อยๆจะเป็นหลวงพ่อเตียงวัดเขารูปช้างนะอันนี้อาจารย์แจ๊ะนะพี่ๆนี่ยาขัด มีการแต่งตะไบตามเป็นบ้าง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 เลยนะครับผมนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมาครับมียาขัดยาแดงเดิมๆเลยนะครับนี่เนื้อเหลืองเขียว บ้านๆดีนะครับ อันนี้ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับนี่อันนี้ก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะพี่ๆนี่เป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะนะครับท่านใดมีมุมมีทางรู้จักก็สอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่ น่ารักมากๆนะครับผิวพรรณวันนะเดิมๆดีสภาพสวยด้วยนะครับผมองค์ต่อไปเป็นสมเด็จนะครับฐานเหมือนจะเป็นสัตว์นะพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่เป็นที่ไหนเนื้อหนึกนุ่มมากๆเลยพี่ๆอันนี้ก็ขอ500พี่ๆนี่เก่ามากๆเลยพระหนาด้วยนะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนี่เนื้อโอ้โหจัดจ้านมากๆนี้ขอ500พอนะครับท่านใดชอบก็สอบถามกันมาครับนี่เนื้อบึกเลยนะครับผมนี่ท่านแท้ดูง่ายนะครับพี่ๆแต่ว่าไม่ทราบที่นะครับเอา500ท่านใดชอบพระแท้ลึกลับนะครับแต่ผมดูลักษณะพระพวกมวลสารพวกผงอย่างเงี้ยนะลักษณะพิมพ์อย่างเงี้ยต้องเป็นพระเล่นแน่นอนนะพี่ๆเป็นว่าท่านใดดูชอบก็ยินดีแบ่งปันกันไปนะครับนี่เนื้อสวยมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ บึกเลยนะครับผม น่าเก็บมากๆนะครับองค์ต่อไปก็เอา500เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นี่เก่าเหมือนกันนะครับผมอันนี้เอา400พอพี่ๆนี่พี่ๆท่านใดมีมุมมีทางนะครับสอบถามกันเข้ามาหรือปิดได้เลยนะเอา400พอนะครับผมนี่น่ารักมากๆเลยนะครับผมเป็นสมเด็จคล้ายๆพิมพ์วัดเกตโยแต่น่าจะออกที่อื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆลองดูกันนะครับผมอันนี้ก็เหมาติดตามบ้านอันนี้เหรียญนี่สวยแชมป์เลย2เหรียญหลวงปู่โต๊ะปลุกเสก น่าจะมีพวกอาจารย์ฟั่นด้วยไหมน่าจะปลุกเสกนะครับผมอันนี้พิธีใหญ่เป็นของธนาคารศรีนครนะครับครบรอบ25 ปีนะครับเป็นเหรียญพระปัญจพุทธมหามงคลนะพี่ๆนี่อันนี้สวยมากๆผิวรุ้งเลยพี่ๆนี่เอานี้เอาเหรียญละ เอาเหรียญละ350พอพี่ๆอันนี้เล่นเลยพิธีใหญ่เลยนะราคานี้คือว่าโอ้เบามากๆเลยพี่ๆนี่ผิวรุ้งเลยนะครับผมสวยแชมป์ทั้งคู่เลยนะครับอันนี้แนะนำให้เก็บเลยเป็นพระพิธีใหญ่แล้วก็เป็นเหรียญเก่าด้วยนะพี่ๆถือว่า เป็นเหรียญที่แบบทรงคุณค่าเลยนะสวยๆเลยนะครับผมแล้วองค์ต่อไปเป็นปิดตาเก่านี่อันนี้ไม่ทราบที่เนื้อบึกเลยนะพี่ๆนี่เนื้อเป็นพวก เหมือนพวกกะลาพวกอะไรเลยนะพี่ๆเป็นผงเก่านะครับผมนี่เป็นพระปิดตาเก่านะครับท่านใดชอบก็หลักร้อยเบาๆนะอันนี้ไม่ทราบที่เราก็เปิดกันแบบไม่แพงเหมาว่าติดมานะครับนี่เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่นะครับเนื้อดีมากๆเลยบึกเลยนะครับและอันนี้เป็นนางพญาหลวงพ่อถนอม อันนี้ก็ปีหนึ่งกว่าพิธีใหญ่นะครับผมนี่อันนี้400มีหลังยันดวงหน้าวัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกน่าเก็บมากๆนะครับผมองค์ต่อไปเป็นปิดตาหลวงพ่อจวนองค์นี้แชมเปี้ยนเลยพี่ๆเนื้อเดียวกับสุ่มเล็กสุ่มใหญ่ยอดนิยมเลยนะครับผมนี่เป็นปิดตาหลวงพ่อจวนสวยแชมป์เลยปิ้นเดิมๆเลยหลังยันน้ำเต้านะครับนี่หายากมากๆนะครับพี่ๆท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับนี่ ยินดีแบ่งปันนะครับอันนี้ถือว่าสวยแชมป์เลยนะพี่ปิ้นเดิมๆเลยนะครับผมนี่พระไม่ได้ใช้เลยนะครับผิวพรรณวันนะคือแบบโอ้โหผงคือแบบ ฝุ่นๆบ้านๆเลยนะครับผมองค์ต่อไปก็เป็นหลวงปู่สุขเนื้อเงินลงยาอันนี้หลักร้อยพอพี่ๆนี่ปี 2538 อันนี้น่าเก็บมากๆนะครับผมนี่เป็นเนื้อลงยาด้วยนะเนื้อเงินแท้นะครับ ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันกันนะครับผมองค์ต่อไปนะครับพี่ๆจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรนะพี่ๆนี่มาพร้อมกล่องเลยเป็นสมเด็จหลวงพ่อแพรองค์นี้ชอบพิเศษเลยพี่ๆลงทองเก่าด้วยนะนี่อันนี้ไม่ทราบรุ่นนะครับหลวงพ่อแพรเอา300พอพี่ๆได้ option คือกล่องเดิมๆเลยนะครับผมนี่แต่น่าลักษณะกล่องอย่างนี้น่าจะเป็นพระยุคต้นๆด้วยนะพี่ๆเนี่ยเอาแค่300เนี่ยครับมีหน้ามีตานะครับสภาพสวยเลยนะครับผมนี่ท่านอันนี้ก็เป็นสมเด็จวัดเทวกรก็เอา300นี่สมเด็จวัดเทวกรก็พวกหลวงพ่อกวยปลุกเสกเป็นเนื้อผงน้ำมันพิมพ์7ชั้นพวกอะไรนะครับนี่หายากนะครับและอันนี้เป็นสมเด็จวัดเขาพระงาม อันนี้เลื่อมเดิมด้วยพี่ๆนี่สวยมากๆเอา300พอนี่วัดเขาพระงามลพบุรีหลวงพ่อสังคิดโจปลุกเสกพวกเกจิอีกมากมายนะครับนี่เป็นสมเด็จยุคปี0กว่านะครับ2500นี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลย300เลื่อมพลาสติกเก่าเลยนะครับผมและอันนี้เป็นสมเด็จเจ้าคุณนอออกวัดศรีขันธ์เป็นพิมพ์ฐานสิงห์อย่างนี้พบเจอน้อยเนื้อลายแบบนี้ด้วยโอ้โหสวยงามมากๆนะครับพี่ๆแล้วมีหน้ามีตาด้วยนะนี่อันนี้เอา300พอแล้วกันนะท่านใดชอบปิดได้เลยนะครับผมนี่สมเด็จท่านเจ้าคุณนอนะครับแล้วองค์ต่อไปเลยเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วปี2508อันนี้เอา300พอเป็นเหรียญกระไหลทองเสมาเล็กเก่าๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะพี่โอ้โหกระไหลทองแบบแห้งๆเก่าๆเลยนะครับผมปี2508ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแบนลงยากระไหลทองนิยมเลยนะครับปี22หลวงพ่อกวยปลุกเสกเอาเหรียญละ300พอพี่ๆมีมา2เหรียญ2เหรียญเอา500นะครับอันนี้เป็นลมน้ำตาลนี่สวยมากๆปี22หลวงพ่อกวยปลุกเสกนะครับนี่ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับนี่อันนี้ก็งานวางศิลาฤกษ์โบสถ์วัดท่าเตียงนะพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นพวกหลวงพ่อหยอดพวกอะไรนะพี่ๆเคยได้มาสมัยก่อนเป็นพวกด้ายสายสิญจน์นะครับผมอันนี้เอา300พอแล้วกันเลื่อมเก่าๆอย่างนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็หลวงพ่อเพี้ยนเอา200พอพระสังฆจายสวยๆเลยนี่อุดมสมบูรณ์นะครับโชคลาภไม่ต้องพูดถึงนะนี่พระสังฆจายหลวงพ่อเพี้ยนสวยมากๆเอา200เบาๆกันเนาะพี่ๆเนาะแล้วก็นี่อันนี้นะครับมาพร้อมซองเดิมๆเลยพี่ๆนี่เป็นพระชัยหลังสอกอนะครับแต่เอาเหรียญละ200นะพี่ๆหลวงพ่อฤาษีปลุกเสกสวยสมบูรณ์เลยนะพี่ๆซองเดิมเลยนะครับผมอันนี้ท่านใดเหมาหมดเอาเหรียญละ150นะนี่เบาๆกันเลยนะครับอันนี้ยอดธงรุ่นท้ายิงนะพี่ๆนี่ยอดธงครบรอบ75ปีเนื้อนวะด้วยนะพี่ๆน่าจะเป็นเนื้อนวะนะพี่ๆผมดูนะครับผมจะมีเนื้อตะกั่วเนื้อทองเหลืองนะครับอันนี้กระแสอย่างนี้น่าจะเป็นนวะอันนี้รุ่นท้ายิงรุ่นนิยมของหลวงพ่อคูณเลยนะพี่ๆนี่น่าเก็บมากๆเป็นรุ่น5นะครับปริสุทธโธรุ่น5นะหลวงนี่อันนี้ก็เป็นรุ่นนิยมเลยนี่มีโค้ดมีอะไรนะพี่ๆมาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับอันนี้พบเจอน้อยนะพี่ๆนี่หายากนะครับยอดธงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธรุ่นนิยมนะครับท่านใดชอบมีมุมมีทางกันก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับหลักร้อยแล้วกันไวๆนะพี่ๆและอันนี้นะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นเนื้อเงินพิธีพุทธวิเศษนะครับพระพิมพ์เปิดโลกนะครับวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์ปี 35 แต่ได้เป็นเนื้อเงินนะพี่ๆเขาจะมีหลายพิมพ์นะเป็นล่มโพเป็นอะไรอันนี้เป็นพิมพ์เปิดโลกเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ สวยมากๆนะพี่ๆนี่เนื้อเงินแท้พิธีปลุกเสกใหญ่นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับสภาพสวยมากๆเป็นเนื้อเงินแท้นะพี่หนักตึกเลยนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางกันก็สอบถามกันมานะครับยินดีแบ่งปันนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆแล้วก็ได้รูปหล่อหลวงพ่อเปี้ย หลวงพ่อเปี้ยเผื่อท่านใดรู้จักเอา300พอรุ่นสร้างกำแพงวัดชอนสารเดชซึ่งเป็นเกจิที่สร้างลิงนะครับลิงฮาจังหวัดลพบุรีของเรานะครับนี่หลวงพ่อเปี้ยโหสุดยอดเกจิอีกหนึ่งรูปของลพบุรีนะครับพี่ๆเอา300พอและ2องค์สุดท้ายจะเป็นหลวงพ่อรวยรุ่นรวยมหาเศรษฐีเอาเหรียญละ200พี่ๆกล่องเดิมๆปี58อันนี้ก็แท้ทันหลวงพ่อรวยนะกล่องเดิมด้วยเอาเหรียญละ200พอพี่ๆออกจากวัดสมัยนั้นก็ไม่ได้แล้วนะต้อง100 200แล้วนะครับมีมา2องค์กันนะครับยังไงก็นะครับพี่ๆฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับช่องของเราไว้เลยนะพี่ๆเพราะมีพระเครื่องดีๆนะครับมาแบ่งปันกันทุกๆวันนะครับวันไหนหยุดเราก็จะแจ้งทางโพสต์ชุมชนไปนะครับพี่ๆยังไงก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุปการะนะครับอุดหนุน กันตลอดมานะครับยังไงก็ฝากกันมารับชมฝากคอมเมนต์ทักทายเป็นกำลังใจนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านอีกทีจริงๆนะครับผมเมื่อวานก็ปิดหมดเลยนะพี่ๆมีผู้ใหญ่ใจดีปิดหมดเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับก็วันนี้พรุ่งนี้ก็เตรียมส่งได้นะครับพร้อมส่งพรุ่งนี้เลยไปรษณีย์เปิดยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอจบ EP นี้นะครับวันนี้ก็เป็นวันที่13นะครับกรกฎาคมสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม